สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเฮฮาอีสานครับมื้อนี้ ได้เมนูพื้นพื้นบ้านมานำเสนอสู่พี่สู่น้องครับ ทุกเมนูถือว่าเป็นเมนูพิเศษครับ โอ้คือตัวใหญ่แท้
ใหญ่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 
เล็กตัวมันขึ้นนี่
สี่
หมูเจ้าหูบออีหยังพี่น้องนี่
บ่เห็นแมวเด้อเด้
หนูครับหนู ยิงอยู่ไหนนี่
นี่แหล้วครับปลาไก่บ้านนี่แหละครับ
ผัดตัว หมันตัวนี่ไปยิงจากคน
สอง พูดอ่ะเออ
เอเล่
เหลืออีกอยู่พุ่นอ่ะ โอ้ตัวนี้ตะปิ่งเถอะวะ
เนาะเป็นตะมันดีครับวะ
นั่นเดียว
เปิดงานฤดูแรกเอ้ยฤดูกาลแรกครับ หัวหนูครั้งแรกของปีนี้ครับ วันที่หนึ่งเลย มาอยู่หากินตามวิถีชาวบ้านบ้านเฮาครับ
เอ้ยมันคักหนูตัวนี้
เนี่ยสีพ่วงตองไปเลย
เออเนื้อใสงามขนาด ปิ้งที่เสียบครับ
ติดตามไปด้วยครับเฮฮาอีสานครับ ได้ได้พริกแกงได้เครื่องยังนี่
อุ้ย แม่สากข้าโคกอยู่อีกต่างหากโอ้ คักเลยเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ้งพริกแกงกันครับ
ขวา
โอ้โหครับ
โอ้ยน้อง
กินได้อยู่ครับ
กินเสียบครับ
พริกแกงเต็มโคกเอเล่พี่น้องเอ้ย
หนาวหนาวว่าจ่ายอยู่ทางบ้าน
ไม่หนาวล่ะอยู่บ้านสบายเปิดแอร์กันทั้งวัน
ผัดพริกแกงนะครับ โดยบ่าวชาญบ้านนาครับกุ๊กประจำซุ้มครับ
ทีมงานโน้ต
เดี๋ยวต้องเข้าบอมขึ้นนี่
ฮะ
เดี๋ยวต้องเข้าบอ
บัวบัว
เขาจะเข้าดาวจี
บัว เมาปีนท้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ยของแท้เลยบ้านนี้
ไหนน้ำเฮ้ย
ได้จิกได้จิกได้จิก
ทำกินน่ะ
โอ้ย
โอ้แต่พริกแกงของแท้เลยว่ะ
น้ำมาจากเจ้านาย
ใส่เป็นหน่วยรถบักแข้ง
ค่อยขมดีเนาะ
โอ้ไปตัวของแท้บ่นี่
ไปตัวมันตะบันของโพดว่าสันว่า บ่หอมปานใดว่าเนาะเออ
บ่ปันไหนวะเออบ่บ่ถือกินปันไหน
คนไหนวะ
บ่ถึก
โอ้ยขันอยู่หน้านี่ทำหูหนูนี่
โอ้ยตึบแม่ม้วนแม่
อยู่นามันใบแหล่กว่านี้มัน มันนั่นไปพ้ออยู่ ให้ ถมน ไปบุกหาหนูโอ้ยบ่ทันเข้าใกล้เลย
เมี่ยง
แตนตอด
<laughs> ถือกินไปอีตัวอีหล่ะ
ที่ว่าจะเตือนต่อ
โอ้ย ทำทำลายหลักฐานเลยนะ อยู่อยู่
แล้วว่ากินหอมคัก ว่าสิเอามาก็โอ้ยเอามาก็บ่มีแนวใส่ก็เลยเอาไว้นั่นก่อน
เสียดายของเลยสิ
เออต้นใหญ่คักพุ่มใหญ่คัก อยู่ขั้นเดียนกัน
โอ้รถห้างมันมัดห้อมติดรถห้างเห็นไหม ใส่ยังยังยังนี่
ใส่ยังไง
เอานี่ยังเดียว เกียร์ใส่ยัง
ใส่แล้ว
โอ้ยหอมห่วยๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เฮ้ยพ่อเอาหรอวะพี่ชาน
โอ้ยมันสุกตัวนี้ก่อน ใส่น้ำแล้วก็ใส่ ผักเอาออกเลย
โอ้เพิ่มแหกเหียดนี่เพิ่มน้ำ
เออ
ใส่ผัก
เออ
โอเคเลยบัดนี้ จะจะพี่น้องจะจะ โอ้ไปจะจวดแต่ว่าพริกแดงยังถึงเดียว
โอ้ยพริกไม่ใช่สีไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวรอน้ำเหี่ยครับพี่น้อง ไปหาแก่กันจักบาทก่อนหนาว
แซ่บๆครับ ครับ
มันเปื่อยจีเลยนี่
ไปแล้ว สุดยอดเลย
พอพอดีเลยบ่ โอ้ปลาน้ำยาขนมเสียงไม่ผ่านไป
แข้งครับบอกแข้งผม
หมึกแข้ง ต้นหอม ใบกะเพราครับ
อย่าอยู่ไหน
หมึกเคี้ยวพอเห็น
มันทุกไปแห้งเลย
ไม่ซื้อบักเขียมาใส่เนี่ยโอ้ย น้อยพอได้กินแซ่บๆเนี่ย
นี่ก็เดี๋ยวเฟี้ยแล้ว
โอ้อวดตัวไปเลยว่ะ โอ้หอมขักพี่น้องก็อยากให้พี่น้องเถอะกินน้ำเด้ป่ะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
แหมขวดหัวขวดครับขวดแน่พี่น้องเอ้ย
เต็มเอเด้
มีแต่หนูบ่มีฮอด้
เฮ ยเนี่ยมาทาน
บักเขีย
พอแล้ว
บ่บ่บ่ต้องเกินกลัวบอกเกียร์
ของรถ ของรถ
เฮ้ย ไอ้นี่นี่ได้เปล่าแต่ไหนนี่คือไปสูบสั่งว่านนี่คือนี่แนวนี่
เดี๋ยวปลาหมึกมา
ไม่ใช่เบ็ด
ไปสูบสั่งว่านมันมา
อ้าว
โอเคแล้วครับพี่น้องครับ มาเด้อครับพี่น้องครับ
ขันเจ
คนเห็ด
อันนี้
ดอกมันมันหมดเท่ปลา
ดำเนี่ยดำแอม
เออมาหาเจ้ยเลยมาหาเจ้ยเลยเขาบอกมาหาเจ้ย
เอาเรามาเอาเรามาเถอะ เข้าใจค่าเราไว้แล้วเอามา กิน
เหมือนกัน
จานเจ้ยไหม
เมื่อเอามา
ไม่เห็น บักกวงก็ไม่เห็นออกมาว่ะ
มาครับพี่น้องครับ
ฮะ
เอาไหนครับ เสียบบ่ครับ
อืม
บักวิทุนมันหานกจีอยู่เมื่อคืนเดี๋ยวเอาเราเอาเบียร์มันกินหาแล้วเอา
จานเป่า
ไก่เนี่ย
ไอ้กง
ย่างก็ไม่เลย
ทำเอาไป
ต้องไอ้กงกันเดี๋ยว
ว่าหาหมูกัน
ก้อนหนังหมูอ่ะ
ขออภัยนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้า
บอกกับมันว่า
ยังอีก
จะเผาไปไหนดิ
เออ
ยาเด็กหักไหม
เฝ้าเฝ้า
นุ่น
แม่ง
ยาเด็กหักไหม
ไอ้เราทีมงานนี้ที่ถามที่นาลีเนี่ยไปไหน
อ๋อจานน้ำจานน้ำไปส่ง
เย็บเขาเย็บออกเด้อพี่น้องเย็บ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 เปิดโอกาสให้คนอื่นเขามาใกล้ได้เนี่ยเด้อ
คนหนู มาคนหนู
กินแต่น้ำก็พักนั่น
ต่อที่ตะกุน
พ่อเพื่อนขวดเนี่ยแซ่บจะหน้าก็ตอนตอนเดียวจะกินบ่ไปจะกินมาไหนเดียว
เอาเราควันก็ได้เด้อขันย่านเป็นโรคอ่ะ
โอเค
อืมย่างดีเลย
เท่เท่กินเลยเด้อ อืม
เขาใส่นี่นี่นี่บักยังกับเขาเอิ้น
เดี๋ยวมีนิดนิดน้อยๆอย่างที่เดี๋ยวมันค่อยแซ่บ
นี่เดี๋ยวแซ่บเอิ้นกันมากิน
เขาบอกว่าผู้ใหญ่ไม่น่าไหนเนี่ยแซ่บๆเอิ้นกันมากิน
ผูกพันกันไปตลอด
ไอ้ที่เขากินคนเดียวเนี่ย
มาแซ่บละ คุณหนู
เอ้า
สมไม้กำลังกักลงมา
กำลังขว
มามาหามหามเขาเขาพี่
ฮะ สองตัวก่อน
ได้เขาว่ามันขึ้นไปขาหมูได้ได้ว่าหมูว่าบ่
หมูมาเสียแล้วนี่
โอ้กี่ได้โพด
สองตัวก่อนกับเบิ้ลกันดิ
หนูปากแดงนี่แบ่งกันกินบ่ได้เนี่ย
ลิ้นแม่ลิ้นแม่ลิ้นแม่
ต้องกินใครกินมัน กินถือว่าแบ่งเจ้ากินควายกินเจ้ากินควายกินโอ้บ่แซ่บเด้อหนูมื้อนั่นน่ะ
มาเลยพี่น้อง
ถ้าหนูมื้อนี้นี่กินน้ำกันได้หลายคน
จะกินกัน
ไอ้หมูหนูปากแดงน่ะห้ามกินน้ำกันเด้อ
เฮ้ยไม่ยัง
โอ้มึงกินแต่กับกูกินมึงกินแต่กับกูกินอยู่น่ะบ่ไหวเด้
เขาก็เฮ็ดไม่แบบนั้นแหละ
โอ้ย
เจ้ากินแน่ข่อยกินแน่เนาะกินเนาะ
เกิดว่าอยากกินพร้อมกันเน้นเด้บ่เนี่ยโอ้ยกะติ ทุบกันฆ่ากันอยู่นี่ยากอีแหละ
ไปไหน
ฮัลโหล
คือว่า
ไปเนี่ย
กินร้อนช้อนกลางนี่นี่
เออนี่ดิ
กับเจ้ากันครับพ่อแม่น้องครับ
ต้นต้นต้นพญานี่
เออพี่นี่ต้นได้ยิงกันน้ำไอ้โอ้เลยเจ้าได้ดอก ยกป่วยพวกนั้นน่ะ
ทีมงาน
ทีมงานน่ะนี่ฮะ
เรามากินข้าวเห็นคนทันเด้นี่น่ะ
น่ะ
ไอ้ข้างนอกข้างในบ่กิน
โอ้ยจำพอหรือแม่คัน
นี่ฮะปาจี้เด้อหัวหนู
มือเด้
เขาให้นี่เขาได้ป่ะ
เฮ้ยกินได้เลย
เขาได้กิน
หนึ่งจะน้ำเศร้าเอาหนึ่งจะน้ำเศร้าเราเอาเห็นเราเออ
ถ้าเขาลุงดีพวกกินน่ะ
บ่
ไอ้ยะโอ้ย
มีแต่ก้อนหิน
บ้านเนี้ยก็เย็นไม่กิน
โอ้ยันเอ็นใหญ่อ่ะยันเอ็นใหญ่
เพื่อต่อว่ากินกับเย็นใหญ่นะ
เขาเอาเขาเห็นเราดิหนึ่งจะน้ำเศร้าย้ำเวลาเดียวนะ
โอ้แต่ทูใส่ห้องยังยังสิอ้าวอ้าวล่ะอ้าวเอ้ยยังมากินหนูยังมาห้องเอ้ยนี่แม่ นี่มาค้างเลยเนี่ยมันบ้านะว่ะแกล้งเนาะ กูก็กูก็กูก็กัน เออ
เป็นไงครับ
บ้าแท้ว่า
ผ่านบ่
แดงจึงครึ่งที่มาอ๋อ
เขาว่าไงดิ
มานี่ไหวเรือ
บ่จัดมา
บ่จัดนะ
ตายเลย
เป็นไงครับ รสชาติ
ก็
เฮ้ย
เสียบอยู่บ่ได้เอง
โอ้
เออ
ไปได้
เขาว่าเขาคือว่ามันขึ้นตัวกันคักตัวกันเนี่ยแต่มันขึ้นไหม
ว่าว่าได้ตัวว่าล่อล่อเงินเด็กน้อยว่ะ
มันนึงนาแล้วเนี่ย
ล่อเงินกันแม่ มาทานนะว่า
ใหญ่โพดเนาะ
มุดน้ำพ่อกันพุ่นเด้อ จังค่อยจะได้ตังค์
มึงสั่งให้เด้อ
มุดจัก ฮะมุดจักเทียบ่ล่ะ
ยาเหล่งห่างแทงเล่งตัวยาเหล่งห่าง
ถามว่าไปมุดน้ำพ่อได้จ้างก็บ่ได้เงินขึ้นดอกห้าร้อย
ยืมเงินสดตำเนี้ยมันยืมเงินเส้นได้เลย
เงินสดไปยังเงินสดอยู่ไหนเงินสดเอาร้อยเดียวหนึ่ง
เอาสำเนียงครับเดี๋ยวจะมาทัน
จกยายจก
พี่แสงครับเนี่ย
อันนั้นอันนั้นเงินเงินเงินในวงเงินบ่เกี่ยวเด้อ
ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับเฮฮาอีสานครับ
ติดตามคลิปต่อไปได้